สวัสดีครับ เจอกันอยู่แขวงคำม่วนสปปลาวเก่าครับมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งว่า โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จากท่าแขกไปถึงมหาชัยสิมีจักโรงงานครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่บนถนนสายสิบสองครับเอ่อคำม่วนยมราชไปทางพี่ล่ะมาถึงมาออกจากท่าแขกมาประมาณโลน้อยๆนี่ล่ะ มาพ้อหม่องนี่ละ หม่องถ้ำนางแอ่น อ่าถ้ำนางแอ่นอยู่ขวามือ เป็นเฮาแล่นมามาฮอดหลักกิโลเมตรที่สิบหก หลักกิโลเมตรที่สิบหกนี่ก็สิมี โรงงานเหมืองแร่ คล้ายๆกับ เฮ็ด ปูนขาวนำแหน่ ปูนขาวนี่ก็มีเพราะว่าปูนขาวเห็นรถ ไทยมาเอาปูนขาวไปส่งอยู่แถว เวียงจันทน์ก็มีครับแถวน้ำเทิน ตรงนี้เขาก็ห้ามแล่นเร็วเลย รถผู้ผม เอาละครับ ทั้งหน้าล่ะอยู่ขวามือนั่นสิเห็น โรงงานเลย พ้นแยกพ้นไอ้โค้งไปนี่ โรงงานปูนขาวบ่โรงงานเขาแล่นออกจากโรงงานปูนขาวมาประมาณ สี่ห้าโลนะครับ ห้าโลพอดีเลย กะสิมาพ้อ คือกับพ้อโรงงานปูนของลาวครับ โรงงานตาสิงโตเลยล่ะ ซุมื้ออาจจะเป็น ของจีนมาสัมปทานเอาหรอบ่จัก จะสังเกตได้ว่าแถวๆหน้าโรงงานจะมีร้านปะยางเพียบเลย รถไทยเข้ามาก็มาปะยาง เช็คลมเช็คยางแถวนี้ล่ะ เมื่อก่อนไอ้ เอส ที จี ก็ว่าสิมา ซื้อเอาโรงงานนี่ล่ะโรงงานซ้ายมือนี่ครับ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ แต่ว่าเขาเจ้าคือสิขายแพง ก็เลย บ่ได้กันนะง่ายๆบ่ได้กัน ก็เลยสิย้ายไปพุ่นล่ะไปเช่าหม้องหม้องว่าน่ะมหาชัยน่ะ เช่าก็เช่าบ่น้อยปีเด้แปดร้อยปีพุ่นเด้ ที่แรกก็ห้าสิบปีแล้วบัดนี้ยืดมาเกือบร้อยปีแล้วมั้งกฎหมายใหม่มา กฎหมายลาว เกี่ยวกับการ ค้าของเพิ่น นี่ล่ะคือเป็นโรงงาน ที่สองที่ใหญ่ในแขวงคำม่วน โรงงานปูนซีเมนต์ มาแถวๆนี้อาจจะพ้อกล้องจับความเร็วก็ได้เด้อครับ ตอนนี้ถึงไอ้เมืองมหาชัย รอๆแถวผู้ใดแล่นประจำที่ฮู้ดีครับ แถวแถวโรงเรียนตำรวจนี่นะครับ นี่ล่ะโรงเรียนตำรวจทั้งสอง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่แม่นเบิด สอนทั้งตำรวจผู้หญิงผู้ชาย ทางหน้าก็เป็นป้อมตำรวจป้อมยามครับ นี่ล่ะกล้องก็สิอยู่ขวามือหม้องร้านอาหารร้านนี้ครับ แต่ว่าซุมื้อบ่ค่อยเห็นครับเพิ่นจับความเร็ว นี่ล่ะแถวๆนี่ล่ะแถวๆโรงเรียนตำรวจนี่ล่ะครับ โรงเรียนตำรวจแขวงคำม่วนนี่ เลยโค้งไปนี่ก็สิแม่นด่านเลยถ้าแม่นมีกล้อง รถก็สิบ่ค่อยกล้าแล่นฮอดห้าสิบ เพิ่นกำหนดให้ส่ำนั้น แล่นออกมาเข้าเขตเมืองมหาชัย ซึ่งเมืองมหาชัยนี่ก็สิเป็นอำเภอครับ คล้ายๆอำเภอคืออยู่ในไทยล่ะ เป็นอำเภอหนึ่งอยู่ในแขวงคำม่วนนี่ล่ะ ก็สิพ้อโรงไม้ครับ เมื่อก่อนสิเป็นโรงไม้ใหญ่บักใหญ่เลยนะครับ เนี่ยซ้ายมือที่ท่านเห็นนี่ ขวามือสิเป็นบ้านพักพนักงานนี่ล่ะ เนี่ยโรงไม้เป็นของไชยชนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮ้างแล้วล่ะ เพราะว่าเลิกกิจการไปแล้ว นี่เป็นโรงไม้บักใหญ่เลยครับ เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยแต่ก่อนกว้างขวาง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สิยุบไปแล้วล่ะ ก็สิมีอยู่หม้องใหม่อยู่แถวๆชายแดนพู้นล่ะติโรงไม้ครับเลยไปนี่ก็สิแยกขวาเราไปพ้อพู้นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับโรงงานสุดท้ายสิเป็นโรงงานหยัง
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
สำหรับโรงงานที่ออกจากเมืองมหาชัยมา ประมาณ เจ็ดแปดโลนี่แหละครับ มาฮอดนี่ก็สิเป็นโรงงานคำม่วนซีมังลาวว่าซั่น ก็สิถ่ายได้ส่ำนี้ล่ะ เป็นโรงงานที่ใหญ่อีกโรงงานหนึ่งครับในแขวงคำม่วน เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายข้างในก็สิถ่ายทางนอก ซึ่งโรงงานคำม่วนซีมังลาวนี่ก็สิเป็นกลุ่มบริษัทคนไทยที่เพิ่นเข้ามาร่วมลงลงทุนกับกลุ่มฝั่งลาวนี่แหละครับ เช่าเด้ครับหม้องนี้หม้องไอ้พื้นที่ตรงนี้ ทางหลังก็สิเป็นภูเขาอะภูเขาหินปูน เช่าสัญญาเช่าว่าแม่นแปดร้อยปี กฎหมายตัวใหม่มาแถวนี้ได้ถมขึ้นหมดเด้ทั้งซ้ายทั้งขวานี่น้ำท่วม ผมซึ่งทุกผมก็ได้มาเอาสินค้าอยู่นี่ล่ะไปส่งฝั่งอยู่ฝั่งไทยนะ เฮาก็สิเลี้ยวเข้าจองบูธจองคิวเข้ารับสินค้าครับ เมื่อก่อนแถวนี้เป็นลานจอดบ่มีต้นไม้เด้เพิ่นเพิ่นเฮาก็เอามาปลูก ต้นสำสาหรือต้นจามจุรีล่ะ เดินนี่ก็สิตอนสร้างโรงงานนี่หมู่ผมได้เอารถมาส่งสินค้าส่งปูนแถวนี้อยู่ เพราะว่าบ่บ่มีโรงงานในลาวเนาะโรงงานอันปูนซีเมนต์ของไทยนะเราก็มาสร้างโรงงานแรกด้านนี้น้ำท่วมติดเจ้าตะแล้วก็มาเป่าปูนอยู่แผ่นนี้ล่ะแผ่นมองเห็นอยู่นี่ ทางหน้าเอาไปสร้างโรงงาน เป็นบริษัทจากมาจากจีน พวกเตาเผาพวกอิหยังต่างๆอุปกรณ์เอามาจากจีนหลายอยู่ครับ เพิ่นมารับเหมาประเทศจีนเพิ่นมารับเหมาสร้างโรงงานให้ เอส ที จี ครับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะบ่ว่ากัน ขอลาก่อนครับผม รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่